สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมีอีกหนึ่งควันหลงจากศึกวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียมาเก็บตกให้ได้ฟังกัน หลังเกมรอบรองชนะเลิศที่ตัวแทนจากไทยอย่างสโมสรไดมอนด์ฟู้ดสามารถเอาชนะทีมจากไต้หวันอย่าง King Whale Taipei ไปได้แบบเด็ดขาด สามต่อศูนย์ เซตผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศพบกับทีมชาติเวียดนามในคราบสโมสรสปอร์ตเซ็นเตอร์วันที่มาตามนัดหลังจากที่พวกเขาก็สามารถเอาชนะทีมเหลียวหนิงจากจีนในรอบรองชนะเลิศมาได้ด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง เซต ซึ่งจากชัยชนะในเกมรอบตัดเชือกของทีมไดมอนด์ฟู้ดและก็การผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปเจอกับทีมชาติเจ้าภาพของพวกเธอในครั้งนี้แฟนลูกยางชาวเวียดนามเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยเนื้อหาของคอมเมนต์ในคลิปนี้เนี่ยผมจะขอแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับโดยครึ่งแรกของคลิปจะเป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนามในเกมที่ Diamond Food เอาชนะทีมจากไต้หวันในรอบรองชนะเลิศ ส่วนในครึ่งหลังของคลิปจะเป็นมุมมองของพวกเขาที่มีต่อเกมรอบชิงชนะเลิศที่ทีม Diamond Food จะเจอกับทีม Sport Center One ที่ยกทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่มาลงแข่งขันแบบยกชุด โดยชาวเวียดนามคนแรกนั้นได้มาแสดงมุมมองว่าทีม Diamond Food ในแมตช์นี้ซาสิปาพรนั้น drop ลงไปอีกครั้งแต่ว่ากุไทยสงก็มาแทนที่ได้อย่างสมบูรณ์กับภารกิจที่เธอทำได้ค่อนข้างดีเลยตัวนอกอย่างนาตาซาก็เล่นได้ดีมากในวันนี้แตกต่างจากหลายแมตช์ในรอบแบ่งกลุ่ม ส่วนคู่ เอ็ม บี ยังมีการโจมตีที่ไม่ดีนักแต่ก็ถือว่ายังโอเค ในขณะที่วิภาวีมีเกมที่ดีมากๆในการแข่งขันของวันนี้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงผลงานที่ยอดเยี่ยมของทีม Diamond Food ว่า ทีมชาติไทยทีมสองเนี่ยเล่นกันได้ดีมากเลย ส่วนคนต่อมาก็มองถึงผลงานของพวกเธอตั้งแต่แมตช์แรกจนถึงรอบรองชนะเลิศนี้ว่า ทีม Diamond Food กำลังเล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆส่วนคนต่อมานี่ก็มีความคิดเห็นเพิ่มเติมว่า ทีมจากไทยนั้นแข็งแกร่งจริงๆแม้บอลแรกทำให้ต้องเล่นตามแท็กติกได้ยากแต่พวกเธอก็ไม่มีหลุดการชนะทีมจากคาซัคสถานได้ สองต่อศูนย์ แต่แพ้ สองต่อสาม ในแมตช์แรกมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องที่ปกติแล้ว แต่ว่าจากตรงนี้ชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้มีมุมมองถึงชัยชนะของทีม Diamond Food ในแมตช์นี้ว่า สโมสรไทยเนี่ยชนะทีมจาก Taipei ได้ทั้งสามเซตก็จริงนะแต่มันก็เป็นการชนะแบบใกล้เคียงไม่ได้มีความแข็งแกร่งมากนักหรอก ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองถึงความปราชัยของทีม King Whale Taipei ในแมตช์นี้ด้วยว่า ทีม Taipei นั้นแพ้ภัยตัวเอง แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองถึงปัจจัยที่ส่งผลให้ทีมตัวแทนจากไต้หวันนั้นพ่ายแพ้กับ Diamond Food ว่า นุสราเนี่ยเป็นดั่งจิ้งจอกเฒ่าเลยถ้าพังบอลแรกของไทยไม่ได้สกอร์ สามต่อศูนย์ เซตมันก็ถูกต้องแล้วแต่โดยทั่วไปนั้นการโจมตีของไทยมันก็ปกติ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มองคล้ายๆกันด้วยว่า ถ้าทำลายบอลแรกของไทยได้มันก็จะสามารถเป็นชัยชนะได้เลย ไทยนั้นไม่ได้มีอะไรที่พิเศษเลยนอกจากตัวเซตส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้มาบ่นถึงเกมรอบรองชนะเลิศนี้ว่า มันน่าหงุดหงิดมากที่ในเกมนี้ไต้หวันนำสี่แต้มในเซตที่สามแต่ก็ยังคงปล่อยให้ไทยได้พลิกกลับมาชนะได้ ถ้าด้วยสไตล์การเล่นแล้วฉันยังชอบทีม Taipei มากกว่า แต่กับเรื่องของสภาพจิตใจในการเล่นและประสบการณ์ในการต่อสู้ มันถือว่าเป็นจุดดีของผู้เล่นไทยเลย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็มากล่าวเพิ่มเติมว่า ไทยก็เป็นกันอย่างนั้นล่ะ พวกเขายังคงมีคลาสกันอยู่เสมอและก็รู้จักวิธีที่จะใช้โอกาสที่ได้มาเพื่อก้าวข้ามอุปสรรค ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเสริมในประเด็นนี้ต่อไปด้วยว่า ไทยเนี่ยมีความสามารถในการพลิกโมเมนตัมในเกมได้อย่างนุ่มนวลและก็มีการตีได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย ผู้เล่นอย่างวิภาวีตอนมาเล่นที่เวียดนามนั้นก็ธรรมดา แต่กลับสามารถเล่นได้ดีเมื่อเธอกลับไปเล่นกับทีมที่บ้าน ส่วนคนต่อมาก็มองถึงศักยภาพของทีมไดมอนด์ฟู้ดว่า ไทยนั้นแข็งแกร่งมาก เวียดนามนั้นไม่ใช่คู่ต่อกรของพวกเขาเลยถึงแม้ว่าจะเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้ก็อาจที่จะแพ้ไทยเพราะเรื่องของสภาพจิตใจ ส่วนหลังจากนี้จะขอขยับมาที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามก่อนเกมรอบชิงชนะเลิศระหว่างทีม Diamond Food กับทีม Sport Center One ของเวียดนามกันบ้างครับที่แฟนลูกยางคนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ด้วยความคาดหวังว่า ในเกมรอบชิงชนะเลิศนี้ เราจะสามารถออกไปสู่ระดับโลกได้เลยถ้าเราสามารถจัดการทีมไทยได้ ซึ่งที่เขาคอมเมนต์แบบนี้ก็น่าที่จะเป็นเพราะว่าทีมแชมป์ของรายการนี้เนี่ยจะได้สิทธิ์ไปแข่งขันในรายการชิงแชมป์สโมสรโลก ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวแสดงความรู้สึกถึงเกมแมตช์นี้ด้วยว่า ทีมชาติเวียดนามทีมหนึ่งเจอกับทีมชาติไทยทีมสอง มันช่างเป็นการต่อสู้ที่น่าสนใจอะไรอย่างนี้ ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความคาดหวังถึงการเจอกับ Diamond Food ในนัดชิงนี้ว่า ก็หวังว่าในรอบชิงนี้เราจะสามารถทำลายบอลแรกของไทยและก็สามารถล็อกตัวต่างชาติกับ โอ เอช ของไทยเอาไว้ได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเสริมถึงประเด็นนี้ด้วยว่า เราควรที่จะต้องเล่นให้หนักเพื่อทำลายบอลแรกของไทยเพื่อที่จะทำให้นุสราไม่สามารถเต้นระบำได้ แต่มันก็จะถือว่าเป็นงานที่ยากมากเช่นกัน แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความหวั่นวิตกว่า ในตอนนี้สิ่งที่ฉันกังวลที่สุดก็คือเรื่องของสภาพจิตใจเมื่อเราต้องต่อกรกับคนไทยซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มองว่า เมื่อต้องพบกับไทยเรามักที่จะมีปัญหาทางด้านจิตวิทยากันไปหมด แต่เมื่อไทยพบกับเราพวกเขากลับมีความเชื่อมั่นกันอยู่เสมอและสามารถกลืนกินเราได้แบบทั้งเป็นเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาตัดพ้อต่อไปอีกด้วยว่า ไทยนั้นมีความคุ้นเคยกับบรรยากาศของกองเชียร์ในเวียดนาม ดังนั้นพวกเขาจะไม่มีปัญหาทางด้านจิตวิทยา ซึ่งมันเป็นความไม่ได้เปรียบเลยเมื่อยามที่ต้องพบกับไทยในบ้าน แต่อย่างไรก็ตามคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากระตุ้นว่า จงเชื่อมั่นกันเถอะ ปีที่แล้วเราเจอกับทีมไทยทีมหนึ่งเราก็สามารถชนะได้มาหนึ่งเซต ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวด้วยความมั่นใจต่อไปอีกด้วยว่า ถ้าเล่นกันได้อย่างนี้เราจะต้องเกรงกลัวอะไรกับทีมอย่างไดมอนด์ฟู้ดของไทย ส่วนคนต่อมานี่ก็มองว่า ในความเป็นจริงแล้วไทยเองก็ไม่ได้ดีไปกว่าเราหรอก พวกเขาดีกว่าเราแค่การผ่านบอลสองแล้วก็การป้องกัน ถ้าบิกทุยและลำอวนอยู่ในฟอร์มแบบวันนี้ เราก็น่าที่จะเอาชนะพวกเขาได้อย่างแน่นอน แต่ว่าคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงจุดอ่อนของพวกเขาเองด้วยความกังวลใจว่า เวียดนามเนี่ยยังคงเล่นบอลกันช้า ก็หวังว่าเจอกับไทยจะไม่โดนพวกเขาอาจ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาจึงได้มาแสดงมุมมองว่า ตราบใดที่ทีมของเราเล่นกันด้วยความเยือกเย็นและก็ผ่อนคลาย เราก็อาจที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับทีมไทยก็ได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองถึงแมตช์ชิงนี้ว่า มันจะต้องเหนื่อยหน่อยกับการที่จะต้องพบกับทีมไทยแต่ว่าในครั้งนี้ทีมที่ยังไม่แพ้ใครจะต้องเป็นฝ่ายที่จะชนะ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมด้วยความคาดหวังว่า ก็หวังว่าทีมชาติเวียดนามจะสามารถเอาชนะไทยได้สักครั้ง ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยความเชื่อมั่นว่า เวียดนามจะสามารถชนะไทยได้ สามต่อศูนย์ เซตในรอบชิงชนะเลิศ เราเป็นทีมชาติแต่ไทยนั้นเป็นแค่ทีมสโมสร ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ที่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยการเตือนผู้เล่นของทีม Diamond Food ไปอีกด้วยว่า ทีมไทยได้โปรดระวังกันไว้นะสาวๆ เราจะทำให้พวกคุณต้องกลับประเทศกันไปภายในสามเซต ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ซึ่งถ้ามีความบกพร่องณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยเกมรอบชิงชนะเลิศนั้นก็จะทำการแข่งขันกันในวันอังคารที่สองพฤษภาคมในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งทุกท่านสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดกันได้ทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก กันดังเช่นเคยครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ก็คงจะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ